สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการกินหอยจูบนะครับ เมนูวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยครับอ่อมหอยนะครับ หลายคนนะครับ กินไม่เป็นนะครับ หรือว่ากินไม่ถูกวิธีนะครับ มากันเลยนะครับ หอยจูบหรือหอยขมนะครับ หอยที่นำไปอ่อมนะครับ เราจะต้องต่อยก้นออกนะครับ ตรงน้ำแหลมตรงนี้นะครับ เวลาเราจูบนะครับ มันถึงจะหัวถึงจะออกนะครับ อันนี้นะครับเป็นที่ไปที่มาของคำว่าหอยจูบนะครับ ก่อนจูบหอยนะครับ ทุกครั้งเราต้องสังเกตฝาไงก่อนนะครับ ต้องเอาออกก่อน เดี๋ยวฝาไงจะวิ่งทะลุหลอดลมเข้าไปในคอนะครับ ฝาไงก็คือที่มันปิดปากหอยนะครับ อันนี้คือต้องเอาออกก่อนจูบนะครับ การจูบก็ไม่ยากครับ นี่เลยนะครับ ก่อนจูบนะครับ เราต้องหายใจลึกๆก่อนนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วก็จูบเลยนะครับ ทกแรงๆนะครับ แบบนี้ครับมาดูครับของจริงอันนี้ฝาไงไม่ได้เอาออกนะครับ แต่เรามีระบบป้องกันนะครับ ไม่ให้มันเข้าคอนะครับ เอาใหม่นะครับอันนี้คือทักษะถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ จูบครั้งเดียวออกถือว่าสุดยอดมากนะครับ สมมุติว่าจูบครั้งแรกไม่ออกนะครับ ไม่ออกใช่ไหมครับ เราจะต้องดูดก้นก่อนนะครับ ดูดก้นนะครับ ให้หัวมันเข้าไปตั้งหลักข้างในก่อนนะครับ ให้หอยเข้าไปตั้งหลักก่อนนะครับ แล้วค่อยจูบเลยนะครับ หรือเราอาจจะเอาน้ำเข้าไปด้วยสักนิดนึงนะครับ เพื่อความนัวนะครับ แล้วก็ทกเลยครับแบบนี้นะครับ อร่อยมาก ได้อรรถรสมากนะครับแบบนี้ครับอันนี้ฝางังไม่ได้เอาออกนะครับ บางทีเราก็ลืมนะครับ แต่เรามีระบบป้องกันนะครับ หลายชั้นนะครับ แต่ก็ต้องอาศัยทักษะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำได้เหมือนผมนะครับนี่ฝาไงนะครับ หอยจูบนะครับ จะต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับ แต่ภาคกลางนะครับ ก็มักจะเอาหอยเนี่ยครับ ไปต้มแล้วก็จิ้มเอาแต่หัวแล้วก็ไปทำกับข้าว อันนั้นก็จะกินกับข้าวเจ้าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ นี่จ้ำเบะเลยนะครับ นี่อร่อยมากนะครับ ฝาไงบางหัวมันจะไม่หลุดนะครับ มันจะอยู่ใน หอยเหมือนเดิมนะครับ ต้องเอาออกทุกครั้งก่อนกินนะครับ ก่อนเคี้ยวนะครับ มันเคี้ยวไม่แหลกนะครับ หอยจูบก็จะมีหัวเล็กหัวใหญ่นะครับ หัวเล็กอร่อยนะครับ แต่ก็ ต้องใช้เวลาในการกินนะครับ บางคนอาจจะใช้ไม้จิ้มนะครับ มัน ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันไม่ได้อรรถรสนะครับ ที่มาของคำว่าหอยจูบนะครับ ตัวนี้ที่มันไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ก้นไม่โดนต่อยนะครับ มันเลยจูบไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมทำไมจูบไม่ออกนะครับ มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดที่ผมนะครับ ยังไงก็ไม่ออกครับ มันต้องใช้ไม้จิ้มนะครับ ถ้าแบบนี้ ดูจังหวะนะครับ แล้วก็ความแรงนะครับ ต้องอาศัยทักษะและการฝึกฝนนะครับ กว่าผมจะทำได้ขนาดนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูผมแล้ว พอที่จะฝึกฝนหรือพัฒนาตนเองได้หรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบนะครับ การสาธิตวิธีการกินอ่อมหอยหรือหอยจูบนะครับ สวัสดีครับ